สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ไม่มีบอนสีมาแบ่ง เพราะว่าบอนสีหมดลึงแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยง วันนี้มาอวดบอนสีดีกว่า <laughs> มาครับผมคลิปอวดบอนสีตัวเองนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า อะไรนะ เพชรแสนมณี เพชรแสนมณีนะครับ นี่ สวยงามเลย เพชรแสนมณีดูครับผม มีเหมือนจะมีอยู่นะ ราคาแพง <laughs> ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผมมีอยู่ต้นหนึ่งต้นลูกเขานะครับ เพชรแสนมณีต้นเนี้ย ต้นลูกเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งโอ้สวยเนาะเพชรแสนมณีแผลงมาจากศิลาหุ้มทองนะครับ มีต้นลูกแบ่ง มีอยู่ต้นหนึ่งก็ลองทักมาได้นะครับ อันนี้เก็บตั้งแม่ดีกว่าเนาะแต่ถ้าใครสนใจก็ ถ้าฟิตก็สะกิดได้นะครับ ใครฟิตก็สะกิดได้นะต้นเนี้ย <laughs> กระถางกระถางเก้านิ้วนะครับ กระถางเก้านิ้ว ต้นเริ่มโตแล้วล่ะ ใครที่พร้อมก็ใครฟิตก็สะกิดมาได้ <laughs> นี่ครับเพชรแสนมณีเนาะสวยงามครับแผลงมาจากศิลาหุ้มทอง บางใบก็มีสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองสีทองเข้านะครับ บางใบก็ทองเข้ามาเลย แล้วตรงปลายใบเขาจะป้าย กระดูกกระดูกเป็นสีเหลืองนะครับเนาะแต่บางใบกระดูกดำเออแปลกดี <laughs> แปลกดีสำหรับบอนสีต้นนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะดูบอนสีต้นแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือต้นที่สองนะครับทุกท่านนี่ออปติมัส <laughs> ใส่ accent ให้เขาออปติมัส <laughs> นี่ออปติมัสนะครับเนาะก็แผงมาจากศิลาหุ้มทองอีกนั่นแหละ ช่วงนี้บอนแผงศิลาหุ้มทองนี่สวยเนาะมีศิลาหุ้มทองแผงป้ายม่วงเลยนะ ดูออปติมัสต้นนี้สวยครับ แดงเขียวเหลือง แดงเขียวเหลืองของจริงเลยนะเนี่ย สวยงามมากออปติมัสก็มีต้นลูกแบ่งนะ <laughs> ใครสนใจก็สะกิดได้นะครับ ทักมาได้เนาะออปติมัสมีอยู่มีอยู่กระถางหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ แต่อันนี้กระถางแปดนิ้วนะครับ ต้นนี้ก็ใครฟิตก็สะกิดได้ <laughs> ใครที่ฟิตฟิตก็สะกิดได้นะครับ นี่ครับออปติมัสเนาะไม่ว่ากันแบ่งปันกันไปกระถางแปดนิ้ว ตั้งฟอร์มสวยๆ แต่ถ้าใคร รอนะครับ รอให้น้องราคาลงหรือราคาตกอะไรยังไงก็รอได้นะครับ น่าจะปลายปีหน้า ถ้ารอของสวนเบิดชัยนะ ปลายปีหน้าเลย ได้แบ่งแน่นอนนะครับสำหรับออปติมัส <laughs> ปลายปีหน้าราคาน่าจะลงเนาะ ปลายปีหน้าน่าจะ น่าจะประมาณพันต้นๆ ไม่งั้นก็เจ็ดแปดร้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครรอก็รอได้ แต่ถ้าใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเลยนะครับ ก็ผมมีต้นลูก แบ่งนะครับ มีต้นลูกแบ่งสำหรับต้นนี้ออปติมัส <laughs> นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมเนาะ แต่ตอนนี้ราคาแพงเหลือเกิน สำหรับเกสรภูมิรินทร์ <laughs> นี่ก็อวดเหลือเกิน ผมก็มีต้นเดียวนี่แหละ มีต้นเดียวนะครับเนาะ เกสรภูมิรินทร์ไม้ที่เอาไปประกวดที่ไหนก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาเสมอนะครับ นี่ต้องฟอร์มไว้ เกสรภูมิรินทร์สวยงามมาก ต้นลูก ต้นเล็กๆใบเดียวก็ยังแพงอยู่นะครับเนาะ ยังแพงอยู่ <laughs> ทุกท่านเคยอันนี้ไหม เคยเป็นเหมือนผมไหม แบบเวลาเราไปเจอไม้สวยๆงามๆถูกตาต้องใจ แล้วพอเราทักถามแม่ค้าไป เขาบอกเขาบอกราคามาคือเราแบบอึ้งอะ <laughs> ทำไมมันแพงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็อยากได้อะนะ เออจริงเนาะของสวยๆงามๆนี่เวลามันมันแพงอะนะ เราเข้าใจดี เหมือนรถสปอร์ตอะ เหมือนรถสปอร์ตอะสวย สวยนะครับเนาะอยากได้แต่ราคาแพงเหลือเกิน <laughs> สวยงาม รถสปอร์ตมั่ง เสื้อผ้ารองเท้าอะไรมั่งที่มันมันเป็นแบรนด์ที่เราเห็นแล้วมันสวยแล้วเราทักไปถาม ราคามันสูงนะครับ ผมก็เป็นแบบเนี้ยนะ เวลาเห็นบอนสีสวยๆแล้วทักไปถามทุกท่าน แพงมาก <laughs> แต่ก็อยากได้อะเนาะเราชอบอะเนาะชอบก็จัดประหยัดทำไมนี่ <laughs> ก็เก็บเงินซื้อเอานะครับ มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขทางใจมากๆเลย การเลี้ยงบอนสีเนี่ย สุดยอดมากนะครับผม นี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่เราต้องเก็บ ทองสยาม <laughs> บอนสีทองสยาม ราคาก็ลงแล้วนะทุกท่านทองสยาม ก็อยู่ประมาณถ้าหน้าสวยๆก็ประมาณพันพันนิดๆนะครับเนาะแต่ถ้าหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เจ็ดแปดร้อยสำหรับทองสยาม เป็นบอนสีสีทองนะครับ ดูครับลายเปอะๆลายเปอะๆสีทอง กระดูกสีดำก้านดำนะครับ แล้วก็พื้นใบเป็นสีน้ำตาล สีม่วงม่วงสีน้ำตาลม่วงม่วงสีเปลือกเมืองมังมังคุดอะประมาณนั้นนะครับ นี่ทองสยามสวยนะ ผมมีอยู่ต้นหนึ่งแต่โดนซื้อไปแล้วนะครับสำหรับต้นลูกของเขา <laughs> ตอนนั้นก็เอาโพสต์ขายอยู่ พี่เมยเมยจัดไปละ <laughs> สวยต้นนั้นเปิดใบใหม่มาสวยนะครับสำหรับทองสยามเนี่ย ตอนนี้ก็ราคาน่าเก็บ ช่วงนี้บอนสีราคาน่าเก็บนะครับสำหรับบอนเก่าๆเนาะก็ตามกระแส ราคาก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนที่มีจำนวนเยอะๆล้นตลาดหน่อยก็ราคาก็ลง แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆ นะครับสำหรับบอนสี นี่คือบอนกาบอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับทุกท่านนี่คือ บอนสีเทพพสุธานะครับเนาะ นี่ครับเลี้ยงโตๆมานี่สวยนะไม่สูง ป้อมนะครับ มีแข้งนะครับเนาะ ป้อมๆนะครับ ป้อมๆสั้นๆ เป็นบอน size compact ไม่สูง แล้วมีสีส้มเข้าด้วยนะเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งรู้ว่าเทพพสุธา เลี้ยงโตๆแก่ๆนี่มีสีส้มเข้านะครับนี่ อ่าผมมีต้นลูกแบ่งอยู่นะครับสองต้น เมื่อวานก็โพสต์แบ่งก็ไม่มีใครสนใจเนาะ <laughs> นี่ครับมีเม็ดสีแดงเข้าด้วยนะเนี่ย ผมมีต้นลูกแบ่งนะครับ มีอยู่สองกระถางนะครับ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อ่าต้นโตพอสมควรแล้วล่ะ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับสำหรับเทพพสุธา ราคาก็น่าสะสมแล้วนะครับเนาะ เทพพสุธาเขาแผลงมาจากเทพสายลุงนะครับ เป็นไม้เขียวเหลือง เป็นไม้กาบเขียวเหลือง ตอนเปิดตัวใหม่ๆนี่ฮือฮามาก โอ้โห ราคาพุ่งปรี๊ดเลย เดี๋ยวนี้ก็พอจับต้องได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผมมีแบ่งอยู่สองกระถางเนาะสำหรับเทพพสุธา เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน ไม่ได้ขายบอนสีเพราะว่าบอนสีไม่มีขาย มันโตไม่ทัน <laughs> บางท่านก็ทักมาหลังไมค์ก็ทยอยขายให้ทีละสองสามต้นมันก็หมดนะครับเนาะช่วงนี้นะครับ อาจจะเดือนนี้ถึงเดือนหน้า อาอาจจะลงขายบอนสีน้อยหน่อยนะครับ ก็จะไล่ถ่ายบอนสีให้ชมเป็นช่วงๆไปนะครับ เป็นวันๆไปเนาะ <laughs> ผ่าหัวบอนสีมั่งอะไรมั่งแบบเนี้ยครับ เพราะว่าบอนสีโตไม่ทันจริง ๆ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ใครสนใจบอนสีก็ ทักเฟซทักไลน์มาหาเบิดชัยได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามีก็จะทยอยขายให้เนาะ ทักมาซื้อทีละต้นสองต้นได้นะครับเนาะแต่ถ้าเอาลงขายเยอะๆแบบเมื่อก่อนคงไม่มีแล้วล่ะ <laughs> มันโตไม่ทันโตไม่พร้อมกันนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ